นี้จะไม่ล็อก
สวัสดีครับ
เป็นแบบเฟรมแล้วก็เป็นแบบซิป
ทนายอดุลชินพงศ์นะครับ
นี่ล็อก 30%
วันนี้ ผมจะมาดู
ถ้าตัวนี้ของอเมริกาเป็นรุ่นใหม่ตัวนี้เป็นเฟรมนั่งได้ด้วย
เรื่อง การเลือกกระเป๋าเดินทางเนาะ
เหนื่อยก็นั่งพักได้เพราะว่ามันเป็นเฟรม
ผมเนี่ยเคยอยู่สายการบินมาก่อนนะ อยู่แผนกกระเป๋าด้วย ทีนี้การเลือกเนี่ยปกติเวลาคนซื้อกระเป๋าเดินทางมักจะเลือกแบบสวยๆ
เห็น
ตุ๊กตากิ๊บเก๋ แต่เป็นผมเนี่ยผมจะแนะนำให้เลือกแบบสีอย่างนี้นะ
ลองด้าน
มันสกปรกยาก ดูอันที่สองคือว่า
กันชัก
ไอ้นี่ไงตัวเนี้ย ถ้ามันอยู่ติดกับตัวเนี่ยมันจะแข็งแรงเพราะว่าก้านมันจะอยู่ในตัวมันดี อันนี้ดูใช้ได้นะ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆมันจะอยู่ด้านนอก
ใช่ไหม
ครับผมเวลาโยนกระแทกมันจะ
แล้วนี้ล้อเนี่ย ล้อนี้ดูนะ
รุ่นใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นล้อคู่หมดแล้วครับ
แล้วมันเชื่อมติดอยู่กับตัวมันนะ พวกนี้ฮะเวลาเราจะโหลดขึ้นเครื่องบินนะเราจับโยนเงี้ยโครมเข้าไปในตู้ ถ้าล้อไม่ดี อย่างนี้
ตัวนี้
อันนี้ไม่แนะนำแตกแน่
พัฒนานะแบบนี้
ใช่ไหมฮะ
สังเกตดูเมื่อก่อนจะเป็นล้อเดียวหมดอันนี้เป็นล้อคู่
ทีนี้อันนี้เปิดดูข้างในหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ผมชอบใบนี้นะ
ตัวนี้ก็สามารถ
เนี่ยดูมัน
ครับผม
คือถ้าเป็นซิปนะผมบอกให้เลย พวกซิปเนี่ยนะ เวลาอย่างเงี้ย ไปเจอพวกแก๊งตาม อันนั้นคือ เนี่ยนะซิปเนี่ย คุณเจาะนี่ลงไปปุ๊บเปิดได้เลย ตอนผมอยู่สนามบินโดน มีเครื่องมาถึงแล้วโดน อันนี้คือรูปที่สมัยอยู่ เกาหลีแอร์ไลน์นี่เห็นเปล่า เนี่ยฮะ
อ๋อครับผม
<laughs> นะครับ
คือแบบไซส์กระทัดรัดมาตรฐานคือใส่ได้ไม่เยอะเน้นจุด carry on ได้เลย
อันนี้เป็นอเมริกันนะ
บริษัทเดียวซัมซุงรับกันทั่วโลกเหมือนกัน
ตัวนี้ลดไหม
ตัวนี้รับ20อยู่ครับผม
โอ้
เป็นโปรโมชั่น
นี่ฮะข้างในต้องอย่างนี้ฮะแข็งแรง
จะเป็นล็อกสองชั้นตัวนี้
แล้วก็ล็อกสองชั้นนี่
ใช้กันน้ำเข้า 100%เลย
เวลาเอาไขควงแงะเข้ามาเนี่ยจะเอาของเนี่ยมาติดนี่เลยฮะ
ไม่ได้เลยเพราะว่าตัวนี้มันประกบกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ไม่เหมือนกับซิปตัวนี้ก็จะมีสายคาด
แล้วก็หูจับหูอะไร
ครับ
ที่ชอบคือหนึ่งไม่ใช่ซิป นะครับ นี่คือ
ก็สามารถล็อก safe หมดตัวนี้ safe ตัวล็อก safe กันชัก safe ล้อ
ตัวนี้เป็นไอ้นั่นแล้วฮะของสนามบินเป็นใช่ไหม
ใช่ TSA ล็อกครับส่วนใหญ่รุ่นใหม่จะเป็น TSA ล็อก
อันนี้หมายความว่าเวลาเราไปสนามบินเนี่ยเกิดเราไม่เจอตัวเจ้าของ เจ้าหน้าที่สายการบินหรือเจ้าหน้าที่ศุลกากรเนี่ย สามารถใช้กุญแจของเขาใช่ไหม
ใช่ครับผมเพื่อจะเช็ค
เปิดดูในกรณีที่เรามีความสงสัยได้
ความสงสัยว่าใส่ของผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่า
นะครับ ใช่ใช่โดยไม่ต้องไปตามตัวเจ้าของหรือกรณีเจ้าของไม่ให้ความร่วมมือใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นตัวล็อกนี่นะฮะ
ใช่ครับ
ไม่มีกุญแจใช่ไหมแค่ล็อกแค่นี้
ไม่มีกุญแจเพราะถ้ารุ่นเก่าจะเป็นกุญแจ ปัญหาที่เจอคือลูกค้าลืมกุญแจแล้วเปิดไม่ได้อะไร
ครับ อันนี้ถ้าถามผม
ป้ายชื่อ
เอาไปชื่อนะ
ครับผมมีสติกเกอร์ให้ ติดข้างใน
ถ้าถามผม ผมผ่านนะ ตัวนี้ทนทาน
ครับผม
ติดอยู่ข้างใน ตัวล้อ
ปรับ ระดับ4ระดับ
embedded คือฝังอยู่กับตัวของมันเองนะแตกหักยาก ไม่มีซิป ตัวข้างในใช้ได้เลย น้ำหนักโอเค อันนี้ใหญ่ขึ้นนะอันนี้ใหญ่
ครับผมไซส์กลางก็ไซส์ใหญ่
ครับ
มี3ขนาด
อันนี้ราคา
ก็ลด20จากเนี้ยราคา 5,450 เหลือ 4,000
เหลือ 4360 รับประกัน
3 ปีทั่วโลก
3 ปี อันนี้อยู่ในใจอันดับหนึ่งครับ ถ้าใช้หลักเกณฑ์เดียวกันในการเลือกกระเป๋านะ ผมอยากจะดูตัวนี้ แต่ตัวนี้แหมเขาดูแล้วเป็นซิปอย่างเงี้ย ผมไม่ชอบ ซิปเพราะว่าเราเจาะได้นี่ซิปอีก
แต่ว่าถ้าไซส์เป็นเคดิ้งมันก็โอเคนะเพราะว่าเราติดตัวไม่โหลดไม่อะไร
ครับ
เปอร์เซ็นต์การที่ว่าขโมยน้อยกว่าพวกไซส์ใหญ่ ไซส์กลาง
ตรงนี้นี่ แหมดูเหมือนจะแข็งแรงแต่ ก็ เป็นซิปอีก ผมชอบตัวนั้นนะพูดจริงๆขอดูอีกนิดนึง ก็คืออยู่ในหลักการหลักเกณฑ์เดียวกันนะ เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ของส่วนใหญ่เนี่ย ตัวแกนมันจะอยู่ในตัวกระเป๋าแล้วนั่นคือหลักที่เราดูกระเป๋าอันแรก โอ้นั่นเหรอไม่ เดซี่นี่ราคา จะสูงหน่อยนะ จะสูงกว่าAmerican Tourist แต่ว่าเขาก็เป็นกระเป๋าที่แข็งแรงนะ ผมสมัยผมทำงานสายการบินนี่ เห็นไหมเขา จะมีสองชั้น โอ้แต่ข้างในแคบมากเลย ตรงนั้นกว้างกว่าเยอะ นะเปิดมาตรงนี้ คือประโยชน์ของกระเป๋าเนี่ยมันอยู่ที่เนื้อที่การใช้สอยด้วยครับ ถ้าคุณเลือกกระเป๋าสวยๆแล้ว เปิดมาข้างในโอ้โห ดูทรงนี่น่าจะใช้ได้ประมาณปรากฏว่าใช้ได้แค่นี้ อย่างนี้ไม่คุ้มนะพอเปิดมาใช้ได้แค่นี้ พื้นที่ข้างในนะฮะตรงนี้บวมเป็นลวดลายซะมากกว่า ไม่ได้วิจารณ์การดีไซน์นะฮะแต่ว่าพูดเรื่องภายใน การใช้ พวกนี้ซิป นี่เหมือนกระเป๋าใครเอ่ย น่าจะใบนั้นนะ ถูกใจใบนั้น อันนี้ก็ ดูดีนะ สีดำแต่ว่า ขอดูข้างใน ล้อใช้ได้เลย คุณดูล้อเนี่ย นะฮะเป็นส่วนหนึ่งของกระเป๋าเลยแล้วก็เป็นสี่ล้อที่ สามารถที่จะ ใช้นิ้วเข็นมันได้ว่างั้นเถอะ นี่ตัวล็อกอยู่ข้างหลังตัว พื้นที่โอเคนะ พื้นที่ดีมากเลยครับ ได้เลยอ่ะ นะตัวล็อกสองชั้นเห็นไหม เดี๋ยวขอดูก้าน จับ ก้านจับเป็นไงฮะอ้าวอยู่ติดข้างใน นะ ก็เรียกว่า อันนี้คือตัวดึงขึ้นมาโอ้โห คือคุณสมบัติ ครบแบบ เบญจกินไอ้อะไรเขาเรียกนะ ความงามทั้งห้า โอ้แต่จุดอันนี้ใบนี้ใหญ่เท่ากันไหม เอาเท่ากัน ราคาล่ะ ถูกกว่า ราคาถูกกว่านะ แล้วก็ดูสวยอ่ะ สวยนะ โอ้ตรงนี้แข็งแรงนะ ไอ้ที่เขาดีไซน์สวยคือเนี่ย ตัวเปิดอยู่ข้างล่างนะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอย โอเคเลยครับ เดี๋ยวนะฮะรู้สึกว่า ถ้าเป็นม้าแข่ง ตัวนี้จะแซงโค้งมาเลย เดี๋ยวเราไปเทียบใกล้ๆกัน โอ้ ซิปผมเอาตัวนี้ไปเทียบก่อน ก่อนที่เราจะเดิน ไปถึงนู่นนะฮะ นี่ฮะเนี่ยดูไหมเนี่ยดูเลย เราใช้มือจับนี่ถ้าสมมุติข้างจะ สมมติมีสองล้อนะ มันจะทำอย่างนี้ไม่ได้คุณจะต้องเอียงอย่างเงี้ยถ้าเอียงอย่างนี้เมื่อไหร่แสดงว่าคุณต้องใช้แรงเห็นไหมนี่คือสิ่งที่มันแตกต่าง เดี๋ยวเราเตรียมตัวจะเอาคนนี้ไปเทียบกับ มนุษย์ แน่นอนแล้วคิดว่าสองใบนี้ คือมาเลือกกระเป๋าตามห้างเนี่ยนะ มันดีตรงนี้เพราะว่า เราสามารถเอามาเทียบแบบ น้ำหนักแบบปอนด์ต่อปอนด์อ่ะ นะเหมือนเปรียบมวยเลยอ่ะคุณ นะคุณดูการดีไซน์เลย ล้อ อันนี้ล้อเข้านี่อย่างนี้เลย ล้อต่อล้อเลยนะ นี่ทนกว่าเลย ทนกว่า นะแน่นอน ราคาต่างกัน หลักนิดนึงอ่ะนะ อันนี้ดูที่3992อีก8 บาทก็ 4,000 อันนี้4360ก็เราต่างกันอยู่ประมาณ368 บาท368 บาทเป็นคุณเลือกอันไหนฮะ <laughs> ใครว่าอันนี้นะฮะ แล้วถามผมในใจ ถ้าถูกกดไลค์เลยครับ <laughs> แต่ผม โอเคผมเชื่อว่าอันนี้ฮะ ครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ตกลงผมว่าอันนี้ครับ
เดี๋ยวผมดูใบใหม่ให้
ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับวันนี้